สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการแกะรอยกราฟเปิดตำราเทรดนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ อันนี้เรามาต่อกันจากคลิปที่แล้วนะครับ ในมุมมองคลิปที่แล้วที่เรามองกันนะครับว่าไอ้คลื่น คลื่นปลายคลื่นไอ้ชุดเนี้ยนะครับที่มันขึ้นมานะครับมันจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ขึ้นมา ห้า ห้า อาจจะจบตรงนี้นะฮะหรือมันยังไม่จบแล้วไอ้ชุดชุดขึ้นห้าเนี่ยมันจะ มันจะเป็นอะไรในในมุมมองวันนั้นที่เรามองกันนะครับ ก็ขึ้นมาเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วขึ้นมา ห้า นะฮะแต่ด้วยความที่นะครับไอ้ชุดชุดสุดท้ายนะครับที่มันจะขึ้นมาที่เรามองว่ามันอาจจะเป็น expanding นะฮะ expanding นะฮะ ปรากฏว่านะครับอ่าพอมันทะลุขึ้นมาตรงตนตอนแรกที่เรามองกันว่าตัวนี้เป็น A B C แล้วอาจจะขึ้นมาเป็น X ลงมานะฮะในจุดนี้นะครับจุดนี้นะครับ มันมีการนะครับเดี๋ยวซูมให้ดูนิดหนึ่ง ในจุดนี้นะมันทะลุ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมา เพราะฉะนั้นการที่จะเป็น X มันก็เลย invalid ไปนะฮะแล้วทีนี้มันย้อนกลับลงมาลึกนะครับมาที่แนวรับตรงนี้นะฮะ มาที่แนวรับตรงบริเวณนี้ แล้วมันไม่ทะลุลงไปนะมันไม่ทะลุลงไปมันย้อนกลับขึ้นไป พอมันย้อนกลับขึ้นไปเนี่ยแน่นอนแล้วครับก็จะมองว่ามันอาจจะเป็น expanding ขึ้นไปลักษณะนี้คือเป็น หนึ่ง สอง ขึ้นไป สาม ลง สี่ ขึ้น ห้า อย่างนี้นะฮะ แต่พอมันขึ้นมาเนี่ยมันขึ้นมา สาม ขึ้นแล้วมันมันมาชะงักที่นะครับแนวต้านตรงนี้นะครับ เมื่อคืนนี้ก็เลยเห็นภาพหนึ่งขึ้นมานะฮะก็เลยผมเองก็เลยลงไปในเพจของ Bitcoin Scripture นะฮะถ้าหากเพื่อนๆนะครับที่ติดตามช่องนี้นะครับก็ไปตามอัปเดตได้ในเพจของ Bitcoin Scripture นะครับเมื่อคืนนี้ผมเห็นภาพนี้ครับ นะฮะผมก็โพสต์ลงไปประมาณสองทุ่มนะครับว่ามันมีโอกาสที่ตรงนี้นะ มันจะมีการเคลื่อนตัวลงเพื่อเป็นการพักตัวนะฮะคือชุดนี้คืออะไรนะไอชุดเนี้ยนะครับ ไอชุดชุดตรงนี้มันก็คือนะครับมันเป็น อ่าถ้าจะว่าไป จะเป็น ending diagonal ก็ได้หรือ leading diagonal ก็ได้นะฮะ คือเรามองกันอย่างนี้ครับคือไอ้ตัวเนี้ยถ้าเรามองว่าตัวนี้จบสามแล้วลงสี่พยายามขึ้นห้าเนี่ยตัวเนี้ย ห้าของชุดเนี้ยนะครับของชุดเนี้ยนะฮะมันก็ มันก็จะเป็นอ่า ending diagonal ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าไอ้ชุดเนี้ยนะครับมันเป็นมันเป็นคลื่นหนึ่งเพื่อลงสองเนี่ยนะครับเพื่อลงสองของอ่าคลื่นห้านะครับที่เราพูดคุยกันในคลิปก่อนหน้าโน้นนะครับ ตัวนี้มันก็จะกลายเป็น ending diagonal ตัวนี้มันก็จะกลายเป็น ending diagonal ยังไงครับ คือตัวนี้มันขึ้นมาเป็น A คือขึ้นเป็นสามคลื่นเป็นหนึ่ง สอง สามที่เรามองกันตอนแรกนะ แล้วแล้วมันลงมาอีกสามคลื่นตรงนี้นะครับ อ่าแล้วตัวนี้มันก็ขึ้นมานะ ลักษณะเป็นนะครับ ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับนะครับ นะ คือลักษณะมันขึ้นมาคือ มันขึ้นมามันขึ้นมาเป็นสามคลื่นใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะครับไอ้มุมมองตรงนี้เมื่อคืนผมก็เลยมองว่าตัวนี้เป็นนะครับ อ่าอ้าวหายไปไหนละ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อคืนผมก็เลยมองมุมนี้ว่าเป็น A ลง B ขึ้น C นะฮะเพื่อเป็นหนึ่งแล้วลงเป็นสามคลื่นเป็น A B C เพื่อเป็นสองนะฮะแล้วตัวนี้ขึ้นมาเป็น A B C นะครับเพื่อเป็นสามนะฮะแล้วไอ้ชุดเนี้ยนะครับก็คือเป็น A B C เพื่อเป็นสี่ มุมนี้ขึ้นมาเป็นห้าคลื่นลงมาแล้วก็ขึ้นมาอีกชุดหนึ่งเป็นห้านะฮะคือด้วยความที่นะครับ ไอ้ไอ้จุด จุดปลายคลื่นตรงนี้นะฮะมันมันมีความพอมันพอมันมันไม่ทะลุขึ้นไปเพื่อเป็น expanding เนี่ยนะฮะมันมีการหยุดชะงักตรงนี้แล้วมันมีการย่อตัวลงมา พอมันย่อตัวลงมามันก็ยก high ขึ้นอ่ะยก low ขึ้นแล้วตัว high high เนี่ย high มันก็ทำทำ low ลงนะฮะก็คือทำ high low ลงเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วตัวนี้ก็ทำยก ยก high ขึ้นยก high low ขึ้นนะฮะมันก็เลยกลายเป็น wedge ขึ้นมาลักษณะอย่างนี้นะครับ มันก็เลยกลายเป็นลักษณะ เป็น triangle แบบนี้ เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้คือมันไม่ใช่ triangle นะครับ ต้อง อ่าคือมันเป็นสามเหลี่ยมแต่มันไม่ใช่ triangle คือ ต้องทราบก่อนว่าบริบทของการเป็น triangle คือการเป็น คือการเชื่อมต่อระหว่างระหว่างเทรนนะครับ คือ เทรนมันขึ้นมาเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอย่างเงี้ยจบห้าเสร็จปุ๊บ มันถึงจะเป็น ถ้าสมมุติว่ามันมีการเชื่อมต่อกันเนี่ยนะครับมันถึงจะเป็น triangle นะครับแล้วเมื่อจบ triangle แล้วมันก็จะต้องมีการเคลื่อนตัวขึ้นไปอีกในชุดของ ชุดของเทรนนะครับก็คือชุดของ impulse อีกชุดหนึ่งอย่างนี้นะครับ คือมันเป็น continuation นะครับถ้าเกิดว่ามันเป็น triangle นะฮะ ไอ้ส่วนไอ้ตัวนี้นะครับคือมันเป็นคือเรามองว่าตัวนี้มันเป็นเทรนไงเรามองว่าตรงนี้มันเป็นเทรนคือเราอ่ามันมีมุมมองสองมุมมองใช่ไหมมุมมองหนึ่งก็คือตรงนี้จบสามลงสี่ เพื่อขึ้นห้าขึ้นห้าใหญ่แต่คือหมายคือเรามองว่าตัวนี้จะขึ้นมาเป็นหนึ่งของห้าไงหนึ่ง หนึ่ง sub wave ย่อยของห้าไง แล้วจะลงสองนะแต่ถ้าอีกกรณีหนึ่งคือตรงนี้มันเป็นอ่ามันยังไม่จบสามมันมาจบสามตรงนี้นะครับถ้าจบสามตรงนี้นะครับมันก็จะมีเงื่อนไขที่เราต้องมาพิจารณากันนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้มันก็เลยไม่ใช่เป็น triangle นะครับคือมันไม่ใช่ triangle แบบนี้นะครับคือถ้าเป็น triangle มันจะขึ้นมาเป็นห้าคลื่นใช่ไหมอันนี้มันขึ้นมาเป็นสามคลื่น คือสาม สาม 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 ในบริบทแบบนี้นะครับมันเป็นได้ทั้ง ending diagonal นะฮะหรือ หรือ leading diagonal นะครับแต่ถ้าเป็น leading diagonal จริงๆมันควรจะเป็นห้าคลื่นนะ คือจะควรจะเป็นห้า สาม ห้า สาม ห้านะครับในตำราฝรั่งนะแต่ของไทยก็คือเป็นได้นะครับ ของไทยก็คือเป็นเป็น leading ได้ในในบริบทของสามคลื่นทั้งทั้งสามเลยเนี่ยนะครับแต่ว่าของทฤษฎีฝรั่งผมดูหลายเจ้าแล้วนะฮะผมเห็นหนังสือหลายเจ้าแล้ว ก็เขาจะมองว่าเป็นเป็นห้าคลื่นเพื่อเป็น leading นะตัวนี้ก็เลยคลุมเครืออยู่ว่าจะเป็น ending หรือ leading นะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็ต้องมามองมุมมองที่นะฮะที่มันหลากหลายขึ้นนะครับโดยการนะครับ ถ้าสมมุติว่าตัวนี้เป็น ending เป็น ending แน่นอนตัวนี้จะจบเป็นสาม สามที่คลิปที่แล้วที่เราพูดคุยกันนะครับก็คือขึ้นมาจากตั้งแต่อ่า ตั้งแต่โล สามพัน อ่า สามพัน สามพันสอง สามพันสอง กว่าๆนั่นแหละเนาะ ขึ้นมาอ่าเป็นเป็น เป็นสามคลื่นนะครับตอนเนี้ยณตอนนี้นะครับหรืออาจจะเป็น เอ บี ซี ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามุมมองตรงนี้เป็นสามตรงนี้เป็นสามเนี่ยนะฮะ การย่อมันควรจะย่อลึกนะฮะ แต่ถ้ามุมมองตัวนี้เป็นสามแล้วตัวนี้เป็นขึ้นมาหนึ่งเพื่อลงสองของห้าเนี่ยนะครับ ตัวนี้จะต้องย่อไม่ลึกนะครับ นะ เพื่อนๆพอจะนึกภาพออกนะครับว่าไอ้ไอ้ระหว่าง triangle กับกับไอ้ตัว ending หรือ leading ตัวเนี้ยนะครับมันมีความแตกต่างกันตรงไหนนะครับก็คือถ้า triangle เนี่ย มันจะต้องนะฮะเป็น continuation ก็คือจะต้องมี ลักษณะของ คลื่นส่งก็คือเป็น impulse หรือ leading มาเชื่อมคือคือมันจะเป็นตัวเชื่อมไงเป็นตัวเชื่อมแล้วก็ขึ้นไปอีกชุดหนึ่งแล้วก็โดนทิ้งตัวนะครับ มาพูดต่ออีกนิดหนึ่งในบริบทของ triangle เนี่ยนะ การเป็น triangle เนี่ยนะครับ คือในตำราไทยเนี่ยเขาบอกว่ามันขึ้นได้ สามารถเป็นได้ทั้ง wave สองแล้วก็ wave สี่ใช่ไหม แต่ของต่างประเทศเนี่ยส่วนใหญ่นะครับคือการเป็น triangle เนี่ยเขาจะมองกันเป็นนะครับ เป็นลักษณะของ continuation เป็นลักษณะของการเชื่อมต่อในการขึ้นเป็นคลื่นสุดท้ายนะ เพราะว่าเมื่อเมื่อมีเกิด triangle ขึ้นมาเนี่ยไอ้พอมันจะต้องแน่นอนมันจะต้องมีการขึ้นไปอีกชุดหนึ่งของ impulse แล้วนะครับ ทุกครั้งที่มันเกิด triangle มันจะมีการนะครับทิ้งตัว ทิ้งตัวลงมาลึกนะฮะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมองว่า triangle ส่วนใหญ่มันควรจะเกิดที่ wave สี่นะฮะควรจะเกิดที่ wave สี่มันไม่ควรเกิดที่ wave สองคือ wave สองมันเป็นมันเป็นบริบทของการเก็บของนะครับ triangle โอเคถ้าถ้ามุมมองของคนไทยนะครับเอาไปตีความมาก็อาจจะคิดว่ามันเป็นการเก็บของแต่จริงๆแล้วนะครับ มันเป็น ลักษณะคล้ายๆบูมเมอแรงครับเวลาเคลื่องไปแล้วมันก็มันก็จะทิ้งตัวกลับมาเร็วนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าหากมุมมองของการเป็น triangle ในคลื่นสี่เนี่ยมันจะมีเหตุผลมากกว่านะฮะ ถ้าหากเห็นลักษณะคล้ายๆ triangle ใน wave สองเนี่ยมันส่วนใหญ่มันจะเป็น มันจะเป็นบริบทของ zigzag นะครับเป็น large X wave นะฮะหรือนะครับเขาเรียกว่า อะไรนะ double tree อ่ะนะฮะก็คือเป็นเป็น flat เป็น flat มาเชื่อมกันสองตัวอะไรเงี้ยนะครับมันพอมองภาพมันก็เลยจะคล้ายๆกับ triangle นะฮะอันนั้นคือบริบทของฝรั่งที่พูดคุยกันนะครับ อ้าวขึ้น อ่ะก็ประมาณนี้นะฮะ อ่าเรามาต่อตรงตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวสับสนกันนะครับก็นะครับ <coughs> คือเมื่อคืนนี้ก็เห็นเป็นภาพนี้แหละนะฮะก็เลยนะครับก็ลงไปในเพจ Bitcoin Scripture ยังไงเพื่อนๆที่ดูวิดีโอนี้เสร็จนะครับก็เข้าไปติดตามใน Bitcoin Scripture ได้นะครับเพราะว่าบางทีเวลาทำวิดีโอเนี่ยกว่าจะโหลดเนี่ยอย่างบางทีผมผมทำตั้งแต่ ช่วง สิบโมงเช้าโหลดเสร็จก็บางทีก็บ่ายสองบ่ายสามนะกว่าจะได้ดูบางทีก็เย็นไปเลยนะฮะมัน YouTube มันจะมีปัญหาเรื่องการอัปโหลดอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นผมก็เลยจะมีคล้ายๆว่า เป็นการ เป็นการย่อนะฮะก็คือจะลงภาพที่ผมเห็นในปัจจุบันทันด่วนนะผมก็จะลงไปใน Bitcoin Scripture นะครับเพื่อนๆก็ไปตามได้นะครับอย่างเมื่อคืนผมก็ลงภาพนี้ไปนะฮะว่า อ่าพอมันมันจบตรงเนี้ยมันจะมีการย่อตัวนะฮะ มันจะมีการย่อตัวนะฮะ แล้วการย่อตัวเนี้มันจะจบตรงไหนเราต้องมาวิเคราะห์กันต่อนะครับ คืออันนี้อันนี้เป็นภาพใหญ่นะครับเมื่อกี้เป็นภาพเล็ก เพื่อนๆที่ เข้ามาใหม่ก็อาจจะงงๆนะก็คือภาพใหญ่มันเรามองกันตั้งแต่ตอนที่มันทำโล ในช่วงที่ผ่านมานะแล้วมันขึ้นมาเนี่ยนะครับมันขึ้นมาเป็นหนึ่งเรามองว่าตัวนี้เป็นสองขึ้นมาสามลงสี่เพื่อจะขึ้นห้านะครับคือคือถ้าเรามองว่าตัวนี้เป็นหนึ่งของหนึ่งของห้าเนี่ย คือมันจะเป็นแค่หนึ่งของ sub wave ห้าไอ้สีดำเนี่ยนะเส้นที่ยาวขึ้นไปเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าตัวนี้เป็นหนึ่งของห้านะครับการย่อลงมานะครับห้ามต่ำกว่าตรงนี้นะครับห้ามต่ำกว่าคือบริบทของการเป็น ขึ้นสองเนี่ยคือตัวนี้เป็นหนึ่งเพื่อลงสองใช่ไหม การเป็นคลื่นสองนี่ก็คือว่ามันย่อได้ลึกนะแต่ว่ามันห้ามนะครับห้ามต่ำกว่าคลื่นจุดเริ่มต้นของคลื่นหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราทราบแล้วนะครับว่าลบตัวนี้ออกก่อน ลบกล่องสีน้ำเงินออกก่อนนิดหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับ เราก็เลยมาทราบแล้วว่าไอ้จุดนี้มันจะเป็น key level นะฮะ สำหรับอะไร นะฮะ ตัวนี้จะเป็น key level ที่เราต้องมาพิจารณานะครับพิจารณาอะไรครับในกรณีที่สามมันจบตรงนี้ ซึ่งนะครับมุมมองในการสามจบตรงนี้มันก็ยังคลุมเครืออยู่นะครับเพราะว่าผมมองว่าตัวนี้เป็นหนึ่งลงสองเนี่ยถ้าตัวนี้ขึ้นเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเพื่อเป็นเป็นสามของสามเนี่ยมันก็มันเป็นได้อยู่นะฮะมันยังเป็นไปได้อยู่นะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าของสามเนี่ย มันก็ยังได้อยู่นึกภาพออกไหมพอมันตัวเนี้ยมันยังคลุมเครืออยู่เนี่ยนะครับ อ้าว นะ เพราะฉะนั้นนะครับก็เลยต้องมี Key Level ตัวนี้เข้ามาช่วยในการตัดสินใจนะครับหมายความว่ายังไงครับ ถ้าตัวนี้นะครับมันมาจบสามตรงนี้นะครับการย่อลงเนี่ยมันจะย่อลงได้ลึกนะฮะคือย่อลงได้ลึก ในลักษณะไหนนะครับก็คือเดี๋ยว คืออย่างน้อยน้อยที่สุดก็ สามสิบแปดจุดสอง ของของไอ้ชุดเนี้ยนะครับของชุดที่มันขึ้นมาเนี่ยครับก็คืออย่างน้อยก็นะฮะ ก็แถวๆนี้แหละนะครับ ถ้าลงมาแค่นี้ก็ยังคลุมเครืออยู่นะจริงๆถ้าลงมาถึงระดับเนี้ยจะรู้สึกได้แบบเฮ้ย มันโอเคอ่ะมันก็คือมันจะมองภาพได้ง่ายขึ้นแต่ถ้าลงมาตรงนี้มันก็ยังสามารถที่จะเป็นสองได้เพราะมัน มัน มันลงมาไม่ ไม่ไม่หลุดตรงนี้ไงถ้าหลุดลงมาเนี่ยนะครับถ้ามันหลุดลงมาเนี่ย คือจะอนุมานได้ทันทีว่าตรงนี้คือสามถ้าหลุดหลุดเส้นแดงๆลงมาเนี่ยนะคือตรงนี้เป็นสามทันทีเลยนะมันก็จะทำให้เราพิจารณาได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ถ้ากรณีที่นะครับ มันไม่หลุดลงมาเนี่ยมันก็จะคลุมเครืออยู่นิดหนึ่งนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวซูมกลับไปใหม่อีกทีหนึ่ง แต่ถ้ามันไม่หลุดลงมาเนี่ยนะครับ มันไม่หลุดลงมาแล้วมันย่อลงมาสักแค่นะครับแถวแถว หกสิบเอ็ดจุดแปดเนี่ยแถวแถวเนี้ยแถวแถว แปดพันแปดเนี่ยนะครับ แปดพันแปด เนี่ย แล้วมันเด้งขึ้นไปเนี่ยมันก็ยังมีความคลุมเครืออยู่แต่ก็ เราต้องยกให้เป็นนะครับถ้ามันมันดีดขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะต้องยกให้เป็นตัวนี้เป็นหนึ่งของเป็นหนึ่งเพื่อลงสองของห้านะครับก็ ก็ประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันหลุดลงมานะครับหลุด หลุดไอ้ตัว แปดพันแปด เนี่ยลงมาเนี่ยก็แสดงว่าตัวเนี้ยสามตัวเนี้ยจะมาจบตรงนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นมันมีสองเงื่อนไขที่เราต้องพิจารณานะครับ สองเงื่อนไขที่ต้องพิจารณาแต่ตอนนี้เรามองว่าตัวนี้เป็น leading ก่อนแล้วกัน นะ มองว่าตัวนี้เป็น leading ก่อนแล้วเป้าไอ้ตัวนี้มันจะลงไปถึงไหนนะฮะมันจะลงไปถึงไหน มันมีความเป็นไปได้ที่ตัวนี้จะลงมาเป็น A ขึ้น B แล้วก็ลง C นะครับ อาจจะลงมา สามสิบแปดจุดสอง ลงมา เก้าพันสองร้อย อีกครั้งหนึ่งแต่ก่อนที่มันจะลงมาเนี่ยมันก็จะมีการพักตัวก่อนนะฮะ มันก็อาจจะมีการพักตัวในลักษณะนี้นะครับ เพื่อขึ้นไปอาจจะเป็น flat นะฮะแล้วลงมา ลงมาอีกห้าคลื่น มาแถวแถว เก้าพันสองร้อย ตรงนี้นะครับ เก้าพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับมุมมองนี้เราก็ยัง ก็ถ้าเพื่อนๆลองตรงนี้นะครับก็ต้องดูด้วยนิดนึงนะครับถ้าขึ้นมาแถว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 เนี้ยนะครับ อ่า ขึ้นมาแถวแถว เก้าพันหกร้อย เก้าพันเจ็ดร้อย ก็ควรจะปล่อยก่อนนะครับ เพราะตัวนี้น่าจะขึ้นมา A B แล้วก็ขึ้นมา C อาจจะเป็น flat นะฮะพอจบตรงนี้มันก็จะมีการทิ้งตัวอีกพักหนึ่งนะฮะ อาจจะมีการทิ้งตัวอีกชุดหนึ่งนะครับ <coughs> คือชุดที่เข้ามาเชื่อมเนี่ยนะฮะมันมันมันไม่ใช่ว่าลงปื๊ดแล้วก็ขึ้นป๊าดเลยนะครับมันจะมีการยึกยักของมันนะฮะ อ่า อ่าเราต้องมาดูภาพนี้อีกทีหนึ่งนะเพื่อนๆจะได้เข้าใจบริบทของการนะครับของการพักตัวนะครับ คือบางทีเนี่ยนะฮะ อ้าวทำไมไม่หายไปสักทีหนึ่ง แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวลบฟิโบออกก่อน คือบางทีเวลามันลงมาเนี่ยนะครับมันลงมาบางทีเพื่อนๆคิดว่ามันลงปื๊ดแล้วมันก็จะพุ่งขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ยมันต้องใช้เวลานะครับมันต้องใช้เวลานิดหนึ่งมันต้องมีการยึกยักอีกหน่อยนะฮะโดยบริบทของการพักตัวนะครับมันมีอะไรมั่งนะครับเพื่อนๆต้อง นึกภาพให้มันออกนะครับคือ หนึ่งนะครับก็คืออาจจะเป็นซิกแซกแบบนี้นะครับ สองก็เป็นแฟลตแบบนี้นะครับโดยในคลื่นย่อยของของแต่ละแต่ละชุดแต่ละตัวมันก็จะมีความแตกต่างกันนะครับอย่าง อย่างอ่าซิกแซกเนี่ยมันก็จะลงมาเป็นสามคลื่นแล้วก็ขึ้นมาอีกสามคลื่นแล้วก็ลงมาห้านะครับส่วนตัวนี้ก็จะลงมาไอไอเอออ่าแฟลตนะฮะส่วนซิกแซกนี่ก็จะลงมาเป็นห้า สาม ห้านะครับอันนี้ซีรีส์คลื่นย่อยของมันนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ลงมามันเป็นเหมือนลักษณะคล้ายๆ mono wave มีความเป็นไปได้ที่มันจะเป็นซิกแซกได้อยู่นะลักษณะของการทิ้งตัวนะครับเพราะฉะนั้นการขึ้นมาก็ถ้ามันไม่เกิน หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของชุดที่ลงมาเนี่ยนะครับแล้วมันก็จะลงทิ้งตัวอีกทีหนึ่งก็อาจจะเป็นซิกแซกได้หรืออาจจะเป็น มัน บริบทของการเชื่อมมันมีมันมีหลายตัวนะรวมทั้งนะครับรวมทั้ง double zigzag อ่า double zigzag ก็คือ ดับเบิลยู เอ็กซ์ วาย นั่นแหละก็คือ zigzag สองตัวมารวมกันนะอย่างนี้นะครับอย่างนี้เสร็จปุ๊บขึ้นมาเป็น X แล้วลงมาเป็น zigzag อีกอย่างนี้นะครับ อ่าประมาณอย่างนี้นะครับ อ่ามองไม่เห็นภาพ อ่า ติ๊กให้ดูเลยดีกว่านะฮะ อันนี้ก็คิดซะว่าเป็นการนะครับ แชร์มุมมองนะครับมันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีเป็น A B C เชื่อมนะครับแล้วก็ลงมาเป็น ซิกแซกอีกตัวหนึง A B C อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ คือถ้าลงมา A B C จบเลยไหม มันก็ยังต้องวัดใจกับตัว หกสิบเอ็ดจุดแปด ตรงนี้ก่อน ถ้ามันผ่านขึ้นไปนะครับ มันก็อาจจะเป็นแฟลตแบบนี้นะฮะ อ่า ก็คือลงมาเป็น A B C แล้วก็ขึ้นมาเป็น A B C เพื่อเป็นแฟลตก็ได้ หรือจะทะลุขึ้นไปเลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การ การ การวิเคราะห์ชุดของการเชื่อมต่อเนี่ยนะครับ มันก็เลยต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ คือเราจะนะครับ เราจะไปคิดว่ามันจะพุ่งขึ้นเลยไม่ได้นะครับ การ การเทรดในชุด correction เนี่ยนะครับ เพื่อนๆต้องนะครับ เอา target ที่มัน อ่า ต้องมองมุมมองของ เราต้องรู้ว่ามันเป็นอะไรก่อนนะครับ สมมติว่าตัวนี้ลงมาเป็น ซิกแซก เนี่ย เราต้องมอง อ่า สมมติตัวนี้ลงมา ห้า คลื่นเนี่ย เราต้องมองก่อนว่าขึ้นมา หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราก็ต้องปล่อยก่อน เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีโอกาสที่มันจะลงไปอีกชุดหนึ่งนะครับ แล้วนะครับ แล้วหลังจากจบชุดนี้ลอง ลองยาวเลยได้ไหมนะครับ เราก็ยังต้องมองต่ออีกว่ามันอาจจะเป็นการเชื่อมต่อในระบบของ complex มันก็ขึ้นมานะครับ ก็คือไม่ overlap ไอ้ชุดที่มันขึ้นมาชุดแรกเนี่ยนะครับ หกสิบเอ็ดจุดแปด เนี่ยครับ ถ้ามันขึ้นมาอยู่ตรงเนี้ย มันลงไปอีกชุดหนึ่งเนี่ย มันก็คือจะเป็นการทิ้งตัวนะ ถ้ามันลงมาเป็น สมมติลงเป็น compact เนี่ย มันอาจจะมีการทิ้งตัวยาวเลยมาตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็จะส่งผลให้ไอ้คลื่นเนี้ยอาจเป็นคลื่นสามก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตรงจุดนี้ก็ต้องมีความรอบคอบนะครับ ต้องมีความรอบคอบพอสมควรนะครับ อ่า อ่ามาถึงไหนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ไอ้ ไอ้จุด correction ชุดนี้นะครับ เราก็ต้อง ต้องมอนิเตอร์กันยาวๆนิดหนึ่งนะ เพราะว่า อ่า มัน มันก็ยังนะครับ มันก็ยังมีความคลุมเครือระหว่างการตรงจบตรงนี้เป็นสามหรือจบตรงนี้เป็นหนึ่งของห้านะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ สิ่งที่เราต้องนะครับ อ่า เรามาที่ หนึ่งชั่วโมงนะ คือถ้าการ การย่อชุดนี้นะครับ มันลงมาไม่ ไม่ ไม่ ไม่ต่ำกว่าโล โลที่ข้างล่างเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็นะครับ มันก็จะเป็น อ่า หนึ่งของห้านั่นแหละนะ เพราะฉะนั้นนะครับ ชุดนี้ที่มันลงมาเนี่ย เรามองเป็นอะไรได้มั่งนะครับ ก็อย่างที่บอกนะฮะ อาจจะเป็นตรงนี้ลงมาเป็น A B คือตรงนี้ขึ้นมาเป็น B นะครับ คือตัวนี้ A B เนี่ย ชุดนี้ถ้า ถ้าไอ้ตัวเนี้ยนะครับ ซึ่งมันกำลัง อ่า ถ้าถามว่าตัวนี้มันเป็น hidden bull ไหม เป็น hidden bull พอสมควรนะครับ ก็คือตัวนี้มันจะขึ้นมานะครับ มันจะ มันจะเด้งขึ้นมานะ ถ้าชุดนี้นะครับ ที่มันเด้งขึ้นมาเนี่ย มันเด้งขึ้นมาชน trend line ตรงนี้ แล้วมันลง แล้วมันลงนะครับ มันหันหัวกลับ ก็ ก็จะอนุมานได้ว่าตัวนี้จะเป็น ซิกแซก ลงมานะฮะ ซิกแซก ลงมานะครับ อ่าแต่ถ้าเกิดตัวนี้นะครับมันมันทะลุ มันทะลุขึ้นมาเลยนะครับ ขึ้นมาอ่า break trend line เส้นใหญ่ตรงนี้นะครับ ขึ้นไปได้นะครับ ขึ้นไปได้นะครับ คือมุมมองนี้นะครับ มันก็จะเป็นการ มันก็จะเป็นการ ฉีกมุมมองออกไปเลยนะครับตัวนี้ก็อาจจะเป็น A B C นะฮะ อาจจะอาจจะเป็น A B C อย่างนี้ก็ได้นะครับอ่าคือมาจบจบ ห้า ตรงนี้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ คือผมมองมุมมองของอที่ลงใน Bitcoin Scripture เมื่อคืนนะครับ คือคือมันเป็น leading diagonal หรือ ending diagonal นะฮะ ก็คือถ้าเป็น A B C เป็นหนึ่งนะฮะ ลง สอง ขึ้น สาม สี่ ห้า เนี่ยนะฮะ ห้า ตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้ลงมาเป็น A B C นะ A B C แล้วก็ขึ้นมาเป็น A B C เพื่อที่จะเป็นชุดเชื่อมของชุดนี้นะฮะ แล้วก็จะลงมาเป็นอีกชุดหนึ่งนะครับ เพื่อลงมาเป็นชุด corrective ลงมานะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าตัวนี้นะครับขึ้นเด้งขึ้นมาเนี่ยครับ แล้วมาแปะอยู่ตรงแถวแถวเก้าพันหกร้อย เก้าพันเจ็ดร้อย เนี่ยนะฮะ มันมีโอกาสที่มันจะลงมาต่อนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆลองตรงบริเวณนี้นะครับ ลองบริเวณนี้ ซึ่งซึ่ง การลองบริเวณนี้นะครับอ่ะลองบริเวณนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ไม่ควรจะกิน target สูงนะครับ ก็เอา target ไม่ต้องเยอะมากนะครับ อาจจะเป็น เก้าพันเจ็ดร้อย หรือ เก้าพันหกร้อยห้าสิบ แถวๆนั้นนะครับ ก็สัก เก้าพันหกร้อยห้าสิบ กำลังสวยนะ ปล่อยก่อนนะครับ แล้วก็รอดูสถานการณ์นะครับ ถ้ามันเบรกขึ้นไปนะครับ ถ้ามันเบรกเส้น trend line ตรงนี้ขึ้นไปนะฮะ แล้วมันย่อพักตัวแล้วค่อยตามนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้ามุมมองนี้นะครับก็คือผมยังมองว่ามันจะลงเป็น A B C นะครับ จะลงเป็นอ่า ซิกแซกลักษณะนี้อยู่นะฮะ คือยังยังมองว่ามันจะมีการมีโอกาสในการเคลื่อนตัวลงต่อนะฮะ คือจะเป็นลักษณะนี้นะฮะ อาจจะลงมาสักแถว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  low นี้นะครับ ก็อันนั้นเราต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าถ้ามันเป็นถ้าขึ้นมาลักษณะนี้จะเป็น flat นะฮะ อาจจะเป็น A B C ตรงนี้แล้วก็ A B C มาเป็น B ตรงนี้เพื่อเป็น flat แล้วก็ลงต้องดูว่าตัวนี้จะลงเป็นห้าคลื่นไหมนะถ้าตัวนี้ลงมาเป็นห้าคลื่นเนี่ยมันก็จะ มันก็จะ พออนุมานได้ง่ายนิดหนึ่งนะครับ ก็คือถ้าลงมาเป็น A หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วเกิด divergence นะครับ แล้วก็มาลองต่อข้างล่างนะฮะชุดนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนนะฮะเราก็ต้องมาดูอีกทีว่าการลงมาตรงนี้มันจบหรือยัง ถ้ามันถ้ามันขึ้นมาแล้วมันเบรกขึ้นไม่ได้ แล้วมันลงต่อมันอาจจะเป็นอะไรได้อีกนะอาจจะเป็น complex ได้อีกนะฮะหรืออาจจะเป็นอ่า อ่า ก็คือมองง่ายๆ ถ้าตัวนี้เป็นหนึ่งลงสองเนี่ย ก็คือเป็นบริบทของ zigzag กับ zigzag กับ flat นะฮะ zigzag กับ flat แต่ถ้าเกิด ถ้าบังเกิดว่าตัวนี้เป็น triangle นะ ถ้าเป็น triangle นะครับ อ่ามันก็จะ มันก็จะอนุมานได้ว่านะครับตัวนี้จะเป็นสามลงสี่ขึ้นห้าถ้าเป็น triangle นะเพราะว่า บริบทของการเป็น triangle เนี่ยมันมันน่าจะเป็นชุดสุดท้ายอ่ะคือในตำราฝรั่งนะฮะก็ประมาณนี้นะครับก็ประมาณนี้งงกันไหมเนี่ยคลิปนี้ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะละเอียดในเรื่องของเทคนิค เยอะไปนิดนึงนะครับคือทฤษฎีมันจะเข้ามาเยอะนิดนึงนะครับไม่จำเป็นต้องมีช่วงเปิดตำราเลยนะครับตรงนี้เพราะว่ามัน คือมันเป็นชุดเชื่อมนะครับมันเป็นชุดเชื่อมนะครับก็เลยต้องอธิบายยาวนิดนึงนะครับ
ครับก็ ก็อย่างเงี้ยครับมันเป็นชุดเชื่อมนะก็เลยต้องอธิบายกันยืดยาวหน่อยหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นนะสรุปนะครับผมชุดนี้ที่จะลงมานะครับมีโอกาสที่จะลงต่อได้อีกนะครับก็คือลงมาเป็นอย่างเงี้ยนะ A นะครับคือตัวนี้ขึ้นมาตรงนี้จะเป็น A B C เพื่อเป็น B นะครับอาจจะเป็น flat นะฮะแล้วก็ลงมาห้าคลื่นนะครับอ่าพอจบตรงนี้แล้วลองลองได้ครับแต่ว่านะครับให้ให้มอง target ที่แถวๆ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะตัวนี้มันอาจจะขึ้นมาเป็น คลื่น X เป็น complex นะนึกภาพออกนะคือขึ้นมาเป็นเนี่ย X แล้วก็ลงมา A B C ใหม่อีกทีหนึ่งหรือนะครับถ้ามันทะลุขึ้นไปเลยนะครับถ้ามันทะลุคือพอขึ้นมา หกสิบเอ็ดจุดแปด เราออกก่อนก็ได้นะครับเพราะเป็นการป้องกันพอมัน พอมันทะลุขึ้นมาเนี่ยนะพอมันทะลุขึ้นมาแล้วเราค่อยมาตาม อ่าพอมันทะลุขึ้นมาปุ๊บมันก็จะมีการย่อตัวนะฮะมันจะมีการย่อตัวมันมันไม่พุ่งขึ้นไปเลยหรอกนะฮะมันมีการย่อตัวนะครับเมื่อมันมีการย่อตัวเมื่อจบชุด correction ของการย่อตัวเนี่ยฮะมันก็จะเป็น A B C ยึกยักยึกยักของมันอยู่นะพอมันจบชุดนั้นนะครับถ้ามันไม่หลุดเส้น trend line แถวเนี้ยนะฮะ เราก็ตามขึ้นไปใหม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ต้องวางแผนกันดีๆนิดหนึ่งนะครับ ก็สรุปนะครับก็จะอาจจะลงมาเป็น A B C ลงมาอีกชุดหนึ่งนะครับนะครับก็ มุมมองตรงนี้ก่อนนะครับเมื่อจบชุดนี้แล้วนะครับแล้วเราค่อยมามองมุมมองต่อไปนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่ยังไม่ได้ติดตาม Bitcoin Scripture นะครับก็เข้าไปติดตามนะครับผม เพราะว่าอย่างที่บอกครับวิดีโอบางทีมันมันโหลดช้านะครับกว่าจะกว่าจะได้ดูก็บางทีมันเลยสถานการณ์ไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับก็ แต่ว่านะครับมันก็จะเป็นการ อธิบายในมุมมองนะเพื่อนๆก็จะได้ค่อยๆค่อยๆซึมซับแล้วก็ค่อยๆเข้าใจในบริบทของภาพที่มันเกิดขึ้นได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะแล้วเรามาพบเจอกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ